เครื่องนี้ ก็เป็นรุ่นนี้เลย ตัวนี้250นี่นะ ตัวนี้ก็ไฟไม่ขึ้นจอเหมือนกันเลย แกะเครื่องมาเหมือนกันเลยเจ้าของเดียวกันเลย นี่ก็ข้างในก็เป็นแบบนี้หม้อแปลงตัวนี้มันจะช็อตหรือเปล่านะ จะขาดหรือเปล่า นะครับ ก็ต้องวัดดูไฟมันนะครับ สายมันเสียบอยู่ตรงไหนเนี่ยทีนี้ นะครับ มันใช้ตัวนี้นะครับแปลงไฟนะเพื่อนนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า มันจะใช่ไหมนะครับ เพราะว่าตัวแรกหม้อแปลงมันไหม้ไป ตัวนี้มันจะเป็นยังไงนะครับสายมันก็อยู่ข้างในนู่นลึกๆเลยนะครับ นี่เลย ทีนี้ เนี่ยสายหม้อแปลงนะครับในตัวนี้เส้นเนี่ยครับ นี่เนี่ย มันจะงัดออกมาได้ไหมนะครับ นี่นะ <laughs> หลุดนะ เนี่ยขาดอีกหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ก็ต้องวัดดูก่อนนะครับนะ มันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคทีนี้มาดูก่อนว่าหม้อแปลงขาดหรือเปล่าครับ หม้อแปลงลูกนี้เนี่ย220 โวลต์นี่ออก14 0 14นะครับตัวนี้ ก็มาที่คูณ10นะ คูณ10แบบนี้เลย ขึ้นไหมละมิเตอร์แล้วเนี่ย โอ้มิเตอร์ขึ้นแล้วเนี่ยขึ้น นะครับเดี๋ยววัดดูนะครับ มันจะเป็นที่ให้เราพอที่จะจิ้มปลายมิเตอร์ลงไปได้อยู่เนี่ย ตรงนี้เนี่ยกับตรงนี้ โอ้ไม่ขาดเลย ไม่ขาดนะตอนนี้นะไม่ขาดนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ก็พอได้หน่อยนะครับ เดี๋ยวหม้อแปลงขาดได้ลำบากนะครับเนี่ย เดี๋ยวมาดูว่า ในส่วนเนี้ย ข้างในเนี่ย ไฟฟ้ามาไหมนะครับ ปรับที่250โวลต์ AC แบบนี้ เดี๋ยวต่อไฟฟ้าเข้ามานะครับ แล้วเราจะวัดดูว่ามีไฟมาหรือยังนะ เดี๋ยวนี้ต่อเข้ามาแล้ว เดี๋ยววัดจิ้มเข้าไป โอ้อยู่ข้างในนั่น มาหรือยังไฟฟ้าเนี่ย โอ้ไม่มีมาเลย ไม่มีมาเลยนะนี่นะ ไม่มีมาเลย ไม่มีมา เดี๋ยว ในกรณีไม่มีมาแบบนี้ มันไม่ใช่ว่ามันจะเสียหายในลักษณะของตัวนี้หายไปได้อย่างเดียว ถ้ามันพวกIGBT พวก เฟสพวกอะไรมันช็อตอยู่ มันก็ทำให้ภาคจ่ายไฟตัวนี้ถูกโหลดไปได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้ว เราก็ต้องมาถอดในส่วนของไอ้เจ้าตัวพวกนี้นี่ออกก่อน จะเป็นไปได้ไหมเนี่ยสายพวกเนี้ย สายที่มันขึ้นไปบอร์ดด้านบนนะ เขาจะถอดด้านบนหรือถอดด้านล่างตัวนี้ยังไงเอาด้านล่างเอาง่ายแล้วถอดแล้วทีนี้ ถอดแล้ว ทีนี้ พอถอดออกแล้ว เดี๋ยวดูพวก MOSFET พวก IGBT มันเป็น MOSFET หรือเป็น IGBT ก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวมาวัดขาตรงกลางกับขาริมมันก่อนนะมันจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนที่จะไปทำอย่างอื่นต่อไป ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างหรือเปล่า มันก็ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างอยู่นะ มันพอได้แล้วพอได้ ถ้าขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างเนี่ย พอได้พอคุยกันรู้เรื่องหน่อย นะเป็นแบบนี้ แล้วทีนี้ ทำไมอ่ะมันไม่มีไฟมาเลยจุดเนี้ย มันไม่มีไฟมา ปกติมันต้องมีไฟมานะในจุดเนี้ยนะครับ เพราะว่าไฟตรงจุด connect เนี่ย มันจะเข้าไปหาหม้อแปลงนะครับ แล้วมันไฟมันไปไหนล่ะทีเนี้ย เราก็คงจะต้องมาแกะดูนะ โอ้ แกะดูนะทีนี้ การแกะดูมันเป็นเรื่องง่ายไหมนะครับ <laughs> มันอยู่ลึกมาก นี่ โอ้ชักจะแย่แล้วเนี่ยนะครับนะ มาดูตรงนี้ เดี๋ยวมาวัดดูโอห์มมันก่อนนะครับ นี่คูณ1อยู่นะครับนะสายสีฟ้าๆเนี่ย มาถึงแม่ผมมาอยู่นี่นะ ด้านอีกด้าน มาอยู่นะ มาหน่อยนึงนะ <laughs> มาหน่อยนึง นี่สีตาล สีตาลมาไหม โอ้มาอยู่นะโอ้สีตาลมาเจ๋วเลย เอ้ยมันเกิดอะไรวะทำไม มันเกิดการช็อตแบบนี้ โอ้โหทำไมมันช็อตแบบนี้ล่ะ สีน้ำตาลทำไมมาสองข้างเลย เกิดจากอะไรเดี๋ยวเอาสาย จิ้มเข้าไปจิ้มเข้าไป โอ้ทำไมมันช็อตอย่างนี้วะเนี่ยฮะ ทำไมมันถึงกันแบบนี้นะ สลับขาแล้วขึ้นไหมโอ้สลับขายังขึ้นเลย <laughs> แสดงว่ามีการช็อตแล้วทีนี้ มาถอดสายไดโอดออกก่อนไดโอดมันอยู่ตรงนี้สองตัวนะครับ นี่ไดโอดตัวหนึ่งนี่ไดโอด bridge มีอยู่ตรงนู้นอยู่ข้างในอยู่ด้านล่างไม่เห็นมองไม่เห็นมันบังอยู่ในมุมกล้องไม่ได้นะมันอยู่เนี่ย เดี๋ยวถอดออกก่อนทั้งสองตัว นี่ถอดออกแล้วเดี๋ยวทีนี้ก็ลองวัดดูว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะยัง0 โอห์มไหมนะครับนะ หมุนอีกแล้วเนี่ย หมุนอีกแล้วเนี่ย หมุนมาอย่างเงี้ย หมุนมาด้านนี้นี่วัดตรงนี้เลยตรงเดิมเลยตรงเดิมตรง ตัวที่ต่อเข้าไปที่หม้อแปลง นะครับ เพราะว่าตะกี้ช็อต0 โอห์มเลยนะครับนะถึงกันเลยทั้งสองข้าง เข็มชี้สองข้างนะ ทีนี้ก็ลองมา วัดดู นี่ มันบัง นี่เห็นขั้วไหม โอ้ไม่ขึ้นแล้วทีนี้ไม่ขึ้นละฮะไม่ขึ้นละ แสดงว่าไดโอดมันช็อตอยู่นะเพื่อนๆถ้ามันถอดออกมาได้มันจะง่ายนะวัดตัวอุปกรณ์ได้ ทีนี้มันไม่ใช่ครับ อยู่ข้างในนั่น นี่คือไดโอดนะครับ เรามาสังเกตดูนะ ครับนะ นี่ AC นะครับ เหลืองกับเหลืองเนี่ย นี่ลบนี่บวกนะ มันจะเป็นคู่ๆแบบนี้เดี๋ยวมาดูกัน ว่าไดโอดตัวไหนจะเป็นตัวช็อตหรือว่าทั้งสองตัว มันพากันช็อต นะครับนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับไดโอดตัวแรกๆเนี่ยไอ้เป็นตัวแรกหรือตัวสองตัวแรกนะครับมันอยู่ฝั่งด้านนู้นนะ ปึ๊บ ตัวที่สองนะครับตัวนี้ตัวแรกมันอยู่ด้านนี้ใกล้ๆเรานับเป็นตัวแรกตัวนี้ตัวที่สอง นี่บวกนะครับแคโทดนะสีแดงแอโนดสีดำๆเนี่ย นี่ขึ้นอย่างเงี้ย มาวัดอีกตัวไดโอดสองตัวนี้ดีอยู่นะครับ แล้วทีนี้ สลับขาครับ สลับสายเหมือนวัดไดโอดบิดนะครับเพื่อนๆวัดไดโอดบิดเลย โอ้ดีอยู่ไดโอดชุดนี้ดีอยู่ดีอยู่ แล้วมาดูสีดำบ้าง สีดำ ขึ้นหนึ่งข้าง สองข้าง เอ้ยนี่ไงนี่ไง นี่สลับขานะครับสองข้างก็ซัดเลยนะครับขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะจริงๆเห็นไหมเห็นไหมแน่ช็อตไหมนะครับสลับขาสลับขาอันนั้นเห็นไหมโอ้ไม่ได้การเลยนะครับห่างแล้วนะครับนะ เห็นไหมปกติมันจะเป็นแบบนี้นะครับขึ้นครั้งหนึ่ง แล้วก็ไม่ขึ้นครั้งหนึ่งนะครับนะในกรณีแบบนี้ซัดแล้วนะครับที่เรียบร้อย เนี่ย ตัวนี้ดีอยู่เด็กกว่านี้เนี่ย สำหรับตัวนี้ดีอยู่ แต่ สำหรับคู่นี้พังไปแล้ว นี่พังไปแล้วนะ ตัวนี้ที่นี่ตัวนี้ เหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลย นี่ AC AC บวกลบ ตัวเมื่อสักครู่ลบมันช็อตเนี่ยนะตัวนี้ล่ะตัวนี้ล่ะ ตัวนี้มันต้องเป็นบวกช็อตแน่เลย นี่ดำนะมันจะขึ้นข้างหนึ่งอย่างนี้สลับขาสิต้องไม่ขึ้นนะทีนี้ เนี่ยขึ้นสองข้างโอ้ยไปละไปขี้มันที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวสีดำบ้าง ปึ๊บ สีดำนี่ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างอยู่นะครับนะ ก็ สีแดงนี่ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างอยู่ ก็แสดงว่าไดโอดนะครับไดโอดบิดนะครับข้างในช็อตแล้วที่เรียบร้อยครับหามาเปลี่ยนกันนะครับ หามาเปลี่ยนเดี๋ยวทีนี้ถ้าเกิดว่าเรายังไม่เสียบในส่วนของไดโอดนะครับเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วเราจะดำเนินการเสียบหม้อแปลงเข้ามาเลยแล้วมาดูไฟหน้าจอมันจะเป็นยังไงนะครับ ดูเลย หมุนไปหมุนมาอยู่เลยไป นี่นะครับนะ นี่เลย นี่เลย ทีนี้ แล้วผมจะเสียบไฟนะครับนะเสียบไฟแล้วมาดูกันว่าหน้าจอมันจะขึ้นไหมครับ มีพัดลมหมุนนะ หน้าจอขึ้นไหมนะครับดูอ่ะ โอ้ยหนักดิ หน้าจอขึ้นนะครับหน้าจอขึ้นเห็นไหมเห็นไหม นะครับแต่เครื่องยังใช้ไม่ได้นะครับนะจนกว่าเราจะใส่ไดโอดนี่ก็คือการเช็คหานะครับแล้วก็เห็นตัวเสียจุดเสียเลยด้วยนะครับ หมุนได้หมุนได้ ไม่มีไฟออกนะเดี๋ยวนี้เพราะว่ามันไม่มีไดโอด นะครับโอเคนะครับสำหรับเพื่อนที่ ซ่อมไอ้เจ้าเครื่องออกเนี่ย อันนี้เป็นเครื่องเชื่อมนะครับนะครับรุ่นนี้เลยโอ้โห300เนี่ยนะครับอาการก็คือไฟไม่ขึ้นจอเลยนะครับนะไฟไม่ขึ้นจอเลยแต่พัดลมหมุนนะครับลมหมุนอยู่นะครับ พอดีลูกค้าแกะเครื่องมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแกะเครื่องมาแล้วนะครับไขฝาออกมาผมไม่มีฝาด้านข้างให้เพื่อนๆดูนะครับ วงจรก็เป็นแบบนี้นะครับนะครับ สังเกตได้ก็คือนะครับในส่วนของหม้อแปลงตัวนี้เสียหายอยู่นะครับ นะครับเป็นแบบนี้นะครับ หม้อแปลงตัวนี้เสียหายอยู่มันขาดนะครับมันขาดตรงเนี่ยเลยจุดต่อ เนี่ยครับ เพื่อนๆจะสังเกตนะว่ามันจะไม่มีลวดทองแดงมานะครับ เห็นไหมครับเพื่อน นะครับมันช็อตนะไหม้เลยนะครับ ดังนั้นแล้วก็คงจะต้องดำเนินการซ่อมในส่วนของไอ้เจ้าตัวหม้อแปลง หม้อแปลงตัวนี้มัน เห็นไหมครับ220 380 450อะไรเนี่ยนะครับ ก็ขดพวกนี้ยังไม่ขาดนะครับขดพวกนี้ยังไม่ขาด ก็ขาดจาก0ถึง220นะครับ คือเดี๋ยวนี้ไฟเข้าเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยพัดลมมันหมุนแต่หม้อแปลงมันขาด นะครับมันก็เลยไม่ขึ้นจอนะครับนะอาการมันเป็นแบบนี้ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์ด้านหลังนะครับ โอ้สวิตช์มันแข็งนะครับนะ นะครับนะเปิดละ เนี่ยพัดลมหมุนนะครับ พัดลมหมุนนะครับ เนี่ยเสียงพัดลมวือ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 อย่างเงี้ย นะครับ โอเคนะครับ